เพราะฉะนั้นเนี่ยเราห้ามทุกข์
ใช่
เรามองเห็นมันแล้วเราก็ผ่านมันไปเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรามีความสุขให้เป็นประโยชน์กับตัวเราแล้วก็ประโยชน์เนี้ยก็จะแผ่ไปคนรอบข้างเพราะว่าหลังจากที่คุณบาสไปอ่ะวินก็เห็นพี่แมวแบบเข้มแข็งมากๆแล้ววินก็พยายามไม่พูดถึงเนาะเราก็ชวนกันไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเดี๋ยวค่อยๆทยอยลงคลิปบอกพี่แมวพี่แมวหนูขอสวยๆนะพี่แมวก็จัดมาแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็แบบคือสวยกว่าตอนเมื่อก่อน <laughs> ตอนนี้พี่แมวสวยสวยขึ้นสาวขึ้นแล้วก็ดูแลสุขภาพระมัดระวังเรื่องอาหารการกินไม่ทานของมันไม่ทานของหวานแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการออกกำลังกายพี่แมวคือเก่งมากในเรื่องของการเล่นโยคะพี่แมวลองเล่า
ยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะก็
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพให้ดูว่าขนาดไหน
จริงๆก็เล่นมาหลายปีแล้วนะคะไอ้ความที่ว่าคือสามีอะค่ะก็เห็นว่าไม่มีอะไรทำอยู่ช่างเหงาก็เลยให้ไปเล่นโยคะก็เลยไปเหมือนกับออกกำลังกายที่จริงๆเนี่ยตั้งแต่สมัยสาวๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนชอบเล่นกีฬาทุกอย่างทุกชนิดมีอย่างเดียวที่ทำไม่ได้ทำได้ไม่ดีก็คือว่ายน้ำเพราะสมัยเด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนผู้ใหญ่เขาจะหลอกเฮ้ยลงไปนะเดี๋ยวมีอะไรใต้น้ำอะไรเงี้ยเราฝังใจไม่ค่อยกล้านอกนั้นเล่นได้ทุกอย่างก็เลยมาเล่นโยคะก็สนุกค่ะแล้วเมื่อก่อนนี้เหมือนกับทำงานแล้วปวดหัวด้วยพอไปเล่นโยคะแล้วมันหายก็เลย
ค่ะ
continue มาตอนนี้ก็ประมาณจะสิบปีแล้ว แปดเก้า ปีแล้วค่ะเว้นตอนโควิดไปสามปีก็มาเรื่อยๆทีละ
อืม
step จากเคยก้มไม่ถึงตอนนี้ก็เอามือวางพื้นได้แล้วจากเคยขึ้น headstand ไม่ได้ขึ้นได้ ตอนนี้พินชาก็ขึ้นได้แต่ว่าครูยังต้องช่วยก็
อืม
step ไปเรื่อยๆค่ะด้วยแต่เราก็แอบภูมิใจเล็กๆด้วยว่าเอ้ยเราก็อีกไม่กี่ปีก็จะเจ็ดสิบแล้ว <laughs> เราก็เลยรู้ว่าอ่าขนาดนี้เราก็โอเคก็รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดี
ขณะนี้โอเคมากแล้วค่ะปิ่นก็ยังแตะปลายเท้าตัวเองไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> มีอะไรอยากจะแชร์ไหมคะ
ค่ะขนมก็เป็นอีกอันนึงเป็นงานอดิเรกอีกอันนึงที่แบบว่าเหมือนพอเราทำแล้วก็สงบมีความสุขขึ้นเราก็แบบไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นสมัยก่อนเนี่ยเคยทำใหม่ๆจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นเพื่อนบ้านเอามาให้แล้วเราเฮ้ยทำไมสวยขนาดนี้ขนมวุ้นเป็น
เห็นลงใน อืม เอาวุ้นเนี่ยเหรอคะอ๋อจุดเริ่มต้นจากเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ ก็เลยใช่ คุณคุณแม่อาม่าข้างๆบ้านเอามาให้แล้วอุ้ยอาม่าทำไงเนี่ยเราก็เลยมา search ในอินเทอร์เน็ตว่าต้องทำยังไงเราก็สั่งพิมพ์ตึ้งตึ้งตึ้งมาแล้วก็มาทำตอนช่วงแรกๆก็เออขยันก็เพื่อนๆก็จะบอกก็จะสั่งกันใหญ่จนสามีบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อรถหกล้อให้ไปส่งนะคะ
อืม
รวยขนาดนั้น
<laughs> น่ารัก
<laughs> ก็เลยแบบโอเคนั่นแหละค่ะก็ทำมาเรื่อยๆช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่แล้วอะไปเที่ยวเดินสายทำบุญนู่นนี่นั่นซะบ้างแหละแล้วแต่ว่าคือเราไม่ได้ลงออนไลน์เพราะเราต้องการทำเองทุกขั้นตอนแล้วทำใหม่ใช่ทำใหม่สด
อืม อืม ค่ะสะอาดใหม่ ก็เลยจะทำได้ไม่ได้ปริมาณเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะเพราะถ้าลงออนไลน์เดี๋ยวคนสั่งเยอะๆเราก็จะแบบคนเดียวจะไม่ทันโอเคถ้าสั่งสามร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยเราก็ยังโอเคทำได้อันนี้ก็เป็น
ไม่ทันค่ะ สามร้อยห้าร้อยกล่องหรือดอก
ชิ้น ดอกค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพเพราะว่าบินสั่งประจำเลยค่ะ <laughs> บินสั่งประจำมาสองสามปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อร่อยมากเป็นวุ้นกะทิใบเตยค่ะเป็นแบบไม่ใส่สีแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีเป็นแบบสีสันอ่าอ่า
ค่ะ อืม ถ้าเป็น แบบ ทรีดีใช่ค่ะทรี ดี ก็ต้องเป็นสีสันหน่อยแต่ว่าเป็นอาหารเป็นเป็นสีอาหารใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็จะมีแบบสีสันแต่เป็นอ่าเป็นฟู้ดเกรดค่ะ